สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่วัดศรีชุมกันนะคะ อยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาชมด้านในกันเลยนะคะ ทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นป้ายบอกประวัติความเป็นมาของวัดศรีชุม ว่าสร้างตั้งแต่เมื่อไหร่ บูรณะสังขรณ์ตั้งแต่เมื่อไหร่บ้างนะคะ บอกอย่างละเอียดเลยค่ะ ก็คือพระอจนะหรือพระพูดได้ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่ ปางมารวิชัย เป็นศิลปะสมัยสุโขทัยที่งดงาม ได้บูรณะสร้างขึ้นมาตามเค้าโครงเดิม ก็ถือว่าเป็นวัดที่สำคัญมากตั้งแต่กรุงสุโขทัย จนมาถึงสมัยกรุงศรีอยุธยา และยาวนานมาถึงปัจจุบันเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ ก็จะมีพระพุทธรูปที่เก่าแก่อีกองค์หนึ่ง ที่ทำมาจากปูนปั้นสวยงดงาม เราสามารถเข้ามาขอพรสักการะได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งจะอยู่ด้านขวามือของมะม่วงยักษ์ ที่มีอายุมากกว่า สองร้อย ปี สูงประมาณ ยี่สิบ เมตร ที่สร้างความร่มรื่นร่มเย็น ให้กับวัดศรีชุม ที่ยืนโดดเด่นอยู่ ก่อนจะกลับไปนะคะ แวะเข้ามาไหว้พระที่อุโบสถ จะมีหลวงพ่อเพชรเป็นองค์ประธาน เป็นพระปางสมาธินะคะ และก็ให้มากราบไหว้พระพุทธสีหิง ซึ่งเป็นศิลปะทางเชียงแสนที่สวยงดงามมาก เชื่อกันว่า ถ้าได้มาสักการะปิดทองบูชาแล้ว กลับไปก็จะมีความร่ำรวยนะคะ หน้าที่การงานก็จะมีความก้าวหน้าด้วยค่ะ